ไส้อั่วค่ะไส้อั่วเมืองเหนือ
เครื่องเครื่องปรุง
ตอนสุดท้าย
ปรุงยังไงคนกี่ครั้ง
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือ นี่เราจะยัด
จะออกมาเป็นเส้น
แต่ขอขออันนี้ก็ผ้าผ้าเป็นมือกำด้วยกดตรงนี้ อยู่ได้เลยได้
อันนี้คือห้ากิโลเลยค่ะ
ค่ะห้ากิโล
ห้ากิโลเยอะเหมือนกันเนาะ
ห้ากิโลนะข้าวจาน
อ๋อพี่พี่เราต้องมีหม้อวางอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆแล้ว
ลองเออใครอยากลองก็ลอง
บ่ต้องบ่ต้องรูดก็ได้จ้าดิครอบเลยเลย ถ้าเขานึ่งมันตึงคักขึ้นรูปคนเดียวมัน อ๋อนี่มันมันจะเหี่ยวเนาะอ๋อมันน้อยก็ได้นะ ทุกคนลองก่อน ลองก่อน ใครใครจะลองมาตอนนี้เลยค่ะ
ผีมันใส่ไส้เลยเหรอ
ใส่ถุงมือเดี๋ยวร้อนมือนะ
ใส่ถุงมือเนาะ ถุงมือ
ใส่ถุงมือหนึ่งใส่
หนังยางไปก่อนที่ไหนค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ
หนังยางใส่ก่อน
ใส่หนังยางไปก่อน
เพื่อที่จะไปรัด
แล้ว แล้วเราเราก็เตรียมปากขวด แล้วก็
เห็นลงสะอาดเลย อ่าอ่ายัดลงไป
มือจกจกเข้าไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะได้เอาตัวน้อย
ยายหม้อนึ่งเลยจ้าเอาเอา
อ่า แล้วก็ไล่
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แล้วไล่ไล่อากาศเพื่อจะได้ไม่ให้ให้มันโอเคคิดเลย
ปิดเลย จบ
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เอาวางเลยเนาะวางเลย มันงนเจ๋งอ่ะจะ วางหม้อน้ำมันตั้งหลังเนอะใครลูกนะ
สาธุ